สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ช่อง Lengdog นะครับ วันนี้ เราจะมาสอนเล่นหมากรุกแล้วก็ การแบบ checkmate อะไรพวกนี้ด้วยนะครับมา นี่ก็คือการ วางตัวละครนะครับ ของแต่ละตัวไม่ใช่ตัวละครหรอกตัวหมากครับ แต่เขาให้เราแบบมาวางแบบนี้เราจะได้วางถูกนี่นะครับ เอาเคสตั้งนี่ครับ เราจะได้วางถูก สีดำก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอา ตัวนี้นะครับ ตัวไม้กางเขนจากข้างบนมา ไว้ตรงช่องขาวก็คืออยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ บางคนไปวางผิดนะครับ ชอบไปวางตัว ไม้กางเขนไว้ตรงนี้นี่ ชอบไปวางผิดเป็นแบบนี้ แต่ความจริงมัน ตัวนี้มันต้องอยู่ช่องสีขาวจะไม่ง่ายนะครับ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของข้อมูลของแต่ละตัวหรือว่าชื่อนะครับ เราต้องเอาออก เอาออก เอาออก ตัวแรกก็คือเบี้ยนะครับ เบี้ยนี่ ชื่อของมันชื่อเบี้ย ก็คือวาง8ตัวเรียงกันเป็นข้างหน้าตัว แถว2ของสีขาวนะครับ วางไว้แบบเป็นหน้ากระดานเลยนะครับ ส่วนการเดินมันจะช่วงแรกมันจะเดินได้2ช่องคนเขานิยมเดินไปข้างหน้ากันนะครับ ฝั่งไหนไม่ก็ฝั่งหนึ่งนี่แหละเนี่ยครับ 2ฝั่งนะ ฝั่งไหนไม่ก็ฝั่งหนึ่งเนี่ยคนเขานิยมใช้กันนะครับ แต่ไม่สามารถเดินถอยหลังได้นะครับ เดินหน้าแล้วก็คือเดินหน้าเลยครับ 2ก็คือ เรือนะครับ เรือ เดินตรงนะครับ มี2ตัวมันจะเดินเป็นแบบนี้นะครับ เดินแบบได้ทั่วเลย ถ้าไม่มีตัวมาขวางอย่างเช่น มันมี มันมีตัวนี้มาขวางอยู่ นี่ อันนี้ผมสมมุตินะ เราก็เดินไม่ได้นะ แต่ถ้ามันมาขวางตัวนี้ตัวเดียวเราก็เดินได้แนวนอนนะครับ ตัวที่3ไปเร็วๆเลยครับ บิชอปนะครับ บิชอปหรือว่าขุนนะครับ จะมี2ตัวหรือว่า2คู่นะครับ คู่หนึ่ง เขาเรียกว่าขุนขาวขุนดำนะครับ หรือว่าบิชอปขาวบิชอปดำ ก็คือ ตัวหนึ่งมันจะเดินได้แค่ช่องขาวครับ อีกตัวหนึ่งจะเดินได้แค่ช่องดำอะเดินไปช่องขาวเดินได้นะครับ เดินได้แค่ช่องขาวตัวหนึ่งมันจะเดินได้แค่ช่องดำเป็นแบบนี้นะครับ แต่เดินเฉียงนะครับ เฉียง เฉียงนะครับ เฉียงตัวอีกตัวคู่หนึ่งก็เป็นเฉียงขาวนะครับ ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตัวที่3ไปเร็วๆเลย ก็เป็น ควีน ถ้าเรารู้การเดินของขุนกับเรือนะครับ ก็ ประมาณแบบขุนกับเรือ มาผสมกันนะผมทำง่ายๆเลยนะ เอากระเทียมเห่าอีกแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะ ก็ได้เท่ากับอันนี้คือมันเดินได้แบบนี้เลยครับ มันเดินตรงได้ มันเดินนี้ได้ ไม่สิ้นสุดครับ นอกจากจะมีตัวมาขวางเท่านั้นเอง แบบนี้ นี่เห่า ต่อไปเราก็จะเป็นตัวคิงนะครับ ตัวสำคัญของเกม ก็คือ มันจะเดินได้รอบตัวมันหนึ่งช่องเดินถอยหลังได้ นะครับ แล้วก็ลืมบอกว่าแถวตัวแถวหลังทุกตัวเดินแบบอันนี้ได้นะครับ เดินถอยหลังได้ มันจะเดินแบบนี้นะครับ แต่ว่า เลือกได้ต้องเลือก8ทาง